โอ้โห เปิดตู้จดหมายมาเจอซองสีน้ำตาล มีตราครุฑแปะอยู่ข้างหน้า ใจมันก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อนไม่ต้องตกใจไปนะฮะ คือการได้รับหมายศาลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน จริงๆ แล้ว วิธีรับมือกับมันเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจะต้องทำยังไงกันบ้าง แบบ step by step เลย แน่นอนครับคำถามแรกที่มันแวบเข้ามาในหัวเลยก็คือ เฮ้ย แล้วจดหมายฉบับเนี้ยมันอันตรายแค่ไหน มันจะส่งผลอะไรกับชีวิตเราบ้างหรือเปล่า ซึ่งความกลัวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะ คือการเผชิญหน้ากับมันด้วยความรู้ครับ ความรู้เนี่ยแหละ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดที่เราจะมีได้เลยตอนนี้ เอาละครับ และนี่คือกฎเหล็กข้อแรกเลยนะสำคัญที่สุดเลยคือ ห้ามเพิกเฉยเด็ดขาดเลยนะครับ จะเอาไปฉีกทิ้งทำเป็นมองไม่เห็นไม่ได้เลยนะ เพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ยนะครับ แค่มีเจ้าหน้าที่เอาหมายมาส่งไว้ที่บ้านตามทะเบียนบ้านเรา ไม่ว่าจะเสียบไว้ที่ประตูหน้าบ้าน หรือหย่อนไว้ในตู้จดหมาย แค่นี้ก็ถือว่าเราได้รับหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาบอกทีหลังว่าอ้าวไม่เห็นไม่ได้รับแบบนี้ฟังไม่ขึ้นนะครับ โอเค พอเราตั้งสติได้แล้วว่าจะไม่หนีปัญหา step ต่อไปก็คือต้องทำความเข้าใจมันครับ เรามาลองถอดรหัสหมายศาลในมือกันดีกว่า ว่าจริงๆ แล้วมันคือหมายประเภทไหนกันแน่ เพราะต้องบอกว่าหมายศาลเนี่ยมีหลายแบบมาก แล้วแต่ละแบบวิธีการรับมือก็ไม่เหมือนกันเลยครับ ถ้าในซองเป็นหมายเรียกและสำเนาคำฟ้อง อันนี้ต้องบอกเลยว่าซีเรียสสุดๆ เลยครับ ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย มันหมายความว่ามีคนฟ้องเราเป็นจำเลยในคดีแล้ว แล้วที่สำคัญคือ เรามีเวลาจำกัดมากๆ ในการยื่นคำให้การเพื่อสู้คดี อย่างคดีแพ่งทั่วๆไปเนี่ยนะ พอได้รับหมายปุ๊บ เหมือนนาฬิกาเริ่มนับถอยหลังทันทีเลยครับ มีเวลาแค่ 15 วันเท่านั้น แต่ถ้าเป็นหมายเรียกพยาน อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรผิดเลย แต่หมายความว่าศาลท่านมองว่าเราอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่รู้เห็นเหตุการณ์ แล้วข้อมูลนั้นน่ะเป็นประโยชน์ต่อคดี เขาเลยเรียกเราไปให้การครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นหน้าที่ของเราในฐานะพลเมืองคนหนึ่งที่ต้องไปให้การตามความจริงครับผม ส่วนอันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ หมายเรียกเอกสารหรือวัตถุ บางทีศาลไม่ได้อยากเจอตัวเราหรอกครับ แต่อยากได้เอกสารหรือของบางอย่างที่เรามีอยู่ เพื่อเอาไปใช้เป็นหลักฐานในคดี หน้าที่ของเราก็ง่าย ๆ เลยครับ แค่นำของที่เขาระบุไว้ในหมายเนี่ย ไปส่งให้ศาลครับ ทีนี้มาถึงหมายบังคับคดีครับ หมายตัวนี้เนี่ยจะมาถึงเราก็ต่อเมื่อ คดีมันจบไปแล้วศาลตัดสินเรียบร้อยแล้ว มันคือคำสั่งที่แจ้งให้ฝ่ายที่แพ้คดีเนี่ยทำตามคำพิพากษาซะ อย่างเช่น ให้ไปจ่ายหนี้ให้เรียบร้อย แล้วถ้ายังเพิกเฉยอีกนะ คราวนี้ล่ะครับ เรื่องมันจะไปสู่ขั้นตอนที่หนักขึ้นไปอีก อย่างการอายัดเงินเดือน หรือว่ายึดทรัพย์สินกันเลยทีเดียว เอาล่ะ พอจะแยกประเภทหมายศาลกันออกแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง มาดูกันเลยครับกับ 3 ขั้นตอนแรกที่ต้องทำทันที เพื่อให้เรากลับมาคุมเกมได้อีกครั้ง ง่ายๆ แค่นี้เองครับ 1. อ่านครับ อ่านให้ละเอียดทุกตัวอักษรเลยศาลไหน เราเป็นใครในคดี แล้วต้องไปวันไหน เวลากี่โมง 2. พอรู้วันแล้ว วงกลมโตๆในปฏิทินเลยครับ หรือตั้งแจ้งเตือนในมือถือไว้เลย เพราะการผิดนัดศาลนี่เรื่องใหญ่มากนะครับ และ 3. ข้อนี้สำคัญ ถ้าอ่านแล้วยังงงๆ ไม่แน่ใจแม้แต่นิดเดียว อย่าคิดเองเออเองนะครับ รีบปรึกษาทนายความทันทีเลย โอเค ในบรรดาหมายทั้งหมดเนี่ย กรณีที่เจอบ่อยที่สุดเลยก็คือ การถูกเรียกไปเป็นพยานนี่แหละครับ ซึ่งผมเข้าใจเลยนะ ว่าหลายคนอาจจะกังวล ใจคอไม่ดี ไม่เคยไปศาล ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องเตรียมตัวยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ พอเราไปถึงศาลแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเริ่มให้การ มันจะมีขั้นตอนมาตรฐานอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะให้เรากล่าวคำสาบานตนหรือปฏิญาณตนก่อนครับ ก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าโอเค สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นความจริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นนะครับ หัวใจของการเป็นพยานคือ พูดความจริงเท่านั้น เล่าเฉพาะสิ่งที่เราเห็นมากับตา ได้ยินมากับหูจริง ๆ นะครับ ถ้าเรื่องไหนไม่แน่ใจจำไม่ได้ ก็ตอบไปเลยครับว่าจำไม่ได้ อันนี้ไม่ผิดนะครับ ดีกว่าไปเดาหรือคาดคะเนเอาเองเด็ดขาด แล้วก็ถ้าฟังคำถามไม่ชัด ไม่เข้าใจก็บอกได้เลยนะครับ ขอให้ทนายหรือศาลท่านทวนคำถามใหม่อีกทีทำได้ครับ ทีนี้อาจจะมีบางคนแอบคิดในใจว่า เอ๊ะ แค่ไม่ไปศาลเนี่ย มันจะเป็นอะไรนักหนาเชียว ต้องบอกเลยครับว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การเมินหมายศาลผลที่ตามมามันหนักกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ สมมติว่าเราได้หมายเรียกพยาน แล้วเราตัดสินใจว่าไม่ไปดีกว่า จะเกิดอะไรขึ้นตามมา หลายคนอาจจะไปอ่านเจอมาว่า โทษปรับสูงสุดแค่1,000เดียวเอง1,000 บาท จิบจิบแต่เดี๋ยวก่อนครับ ค่าปรับนั่นน่ะ มันแค่จุดเริ่มต้นนะคะ เพราะสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือศาลท่านมีอำนาจออกหมายจับเราได้เลยนะครับ เพื่อเอาตัวเราไปขังไว้จนกว่าจะยอมไปให้การ แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะ อาจจะมีโทษจำคุกสูงสุดถึง 6 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย ไม่คุ้มกันเลยนะครับ แล้วถ้าไปศาลแต่ไม่พูดความจริงล่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่าการให้การเท็จ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคนละเรื่องกับการไม่ไปศาลเลยนะครับ เพราะนี่คือความผิดอาญาและเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก เห็นตัวเลขบนจอนี่ไหมครับ 7 ปี นี่คือโทษจำคุกสูงสุดสำหรับการให้การเท็จในคดีอาญานะครับ 7 ปี มันรุนแรงกว่าที่หลายคนคิดมากๆเลย เนี่ยแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมการยึดมั่นในความจริง ตอบตามที่เราเห็นจริง ๆ ถึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดสำหรับเราเสมอ เอาละครับ มาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจสเต็ปต่างๆ ในการรับมือกับหมายศาลได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ จะเห็นว่าหัวใจสำคัญของมันจริง ๆ ก็คือ การตั้งสติให้ได้ แล้วก็รู้ว่าสเต็ปต่อไปต้องทำอะไร อยากให้จำไว้อย่างนี้นะคะว่า การได้รับหมายศาลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายหรือเรื่องแปลกอะไรเลย มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆ อ่านรายละเอียดให้รอบคอบครับ ใช่ครับ หมายศาลเป็นเรื่องซีเรียส เป็นเรื่องจริงจัง แต่มันไม่ใช่ทางตันนะครับ มันมีทางออกเสมอ ถ้าเรารู้ว่าต้องจัดการกับมันยังไงอย่างถูกต้อง ผมเชื่อว่าทุกคนผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า หลังจากที่ฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว อะไรคือหนึ่งสิ่งที่เราทำได้เลยเดี๋ยวนี้ เพื่อให้มั่นใจว่าเรากำลังเดินไปในทางที่ถูกคำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเป็นการลุกไปหยิบหมายศาลฉบับนั้นขึ้นมาอ่านทวนอีกสักรอบ หรือสำหรับบางคนอาจจะเป็นการกดเบอร์โทรศัพท์หาทนายความเพื่อขอคำปรึกษาก็ได้ครับ